ฮัลโหลทุกคนก็แผนวันนี้นะคะที่อ๋อมจะไปทำนะคะ ก็คือจะมีไปศูนย์เศรษฐกิจนะคะ เพราะว่ามีงานรีวิว เป็นเกี่ยวกับ Open House นะคะ อย่างที่2ก็คือมีไปรีวิวที่คลินิกนะคะ อยู่ตรงพระราม 9 แล้วก็ตอนเย็นมี meet up กับดีน่าคือไม่ได้เจอแบบ ประมาณ 3-4 วันนะทุกคน แล้วคือเรื่องเมาส์แบบเยอะมากวนแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำ2ภารกิจก่อนนะคะ ถึงแล้วนะทุกคนกำลังจะไปงานนะคะตอนนี้
เฮ้ยน้อง20แล้ว8 20
สวัสดีค่ะ
น่ารักอ่ะ
คนก็เดี๋ยวอ๋อมจะไปคลินิกกันต่อนะคะ คือแบบตอนนี้คือเร่งเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่ทัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายครึ่งแล้ว แล้วก็ไปคุยเพราะเจอเพื่อนเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคลินิกกันแล้วนะคะ ในเนี้ยเขาเขียนว่าประมาณครึ่งชั่วโมงถึงก็น่าจะพอดีกัน ถ้าอ๋อมวางแผนไม่ผิด เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกค่ะ เคี้ยวตุ้ยๆเลยอ่ะ <laughs> กินในงานแล้วก็มากินอีก
ทำเยอะแยะ
จริงเหรอ
แต่มันมีหลายสาขาทุกสาขามีตั้ง17 สาขาเนี่ย
ตอนนี้ก็คือแปะยาชารออยู่นะคะทุกคน ตึงมากตอนเนี้ย คนตอนนี้ออมอยู่ที่แถวพระราม 9แล้วคือรถติดมากเพราะว่าช่วง5 โมงพอดีนะคะ แล้วก็เพิ่งทำเสร็จนี่คือแบบหน้าสดเลยอ่ะ คือเขาเช็ดเครื่องสำอางออกหมดเลยใช่ป่ะ แล้วก็เหลือตรงช่วงตากับปากไว้นิดนึงกำลังจะไปเดอะมอลล์ท่าพระเพราะว่านัดดีน่ากินข้าวเอาไว้ เราเจอนางแบบแล้วนะคะทุกคน
อันนี้เสื้ออ๋อม
อันนี้
อันนี้สไตล์การแต่งตัวอ๋อมแต่อ๋อมมาแต่งวันดีน่า
นางแบบยิ้มเลยสิยิ้มยิ้มให้กัน
หรือว่ามีเพื่อน
คือมันเยอะมากเดี๋ยว
เรื่อยอ่ะ
ไม่คือกู งาน นี่อ๋อมถึงแล้ว นี่อู้สภาพผม <laughs> คือออกมารีบออกมาเพราะอ๋อมกลัวไม่ทันแต่ตอนนี้ก็คือมาถึงก่อนเวลา
หันคู่กับโอ๊ตด้วยดิเตยเนี่ยโบมือสีแดงสวยดี
มาเจอกันในสภาพแบบยมมากนะคะ แต่ว่าวันนี้คืออยากจะมารีวิวอันนี้จริงๆว่ามันอร่อยมาก คืออ๋อมติดมาก แล้วตอนนี้แบบ4 ทุ่มแล้วอ๋อมยังนั่งกินอยู่เลยอะทุกคน